แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ มีคนมาแชร์ว่าประสบการณ์จริงนะครับ เขารับบำนาญ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็มีเงินคนชรา หกร้อย บาท แล้วก็ได้บัตรคนจนอีก สามร้อย บาทนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คนนี้เกษียณแล้วนะครับ ก็เลยมาแชร์ว่าประสบการณ์จริงตอนนี้เขาได้อะได้เงินนะครับ เท่าไหร่บ้างจากไหนบ้างนะครับ เอาประสบการณ์จริงจากผมที่ได้รับตอนนี้เงินบำนาญประกันสังคมได้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทตอนนี้นะครับ ต่อเดือน แล้วก็ได้เงินชราภาพ หกร้อย บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็บัตรคนจนอีก สามร้อย บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับ อ่า ไม่แน่ใจว่า เกษียณแล้วมีการได้ Provident Fund นะครับ หรือเงินสำรองเลี้ยงชีพจากบริษัทที่ทำงานอยู่ไหมนะครับ หรือได้เงินเกษียณอายุนะครับ จากการทำงานหรือเปล่านะ เงินเกษียณอายุจากนายจ้างเนี่ย ถ้าคุณเกษียณอายุตามกฎหมายก็คือกฎหมายระบุไว้ว่าถ้าอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ก็สามารถที่จะยื่นขอเกษียณจากนายจ้างได้นะครับ หรือนายจ้างคนไหนมีการระบุนะในกฎบริษัทว่าสามารถเกษียณได้ก่อน หกสิบ นะครับ ก็สามารถยื่นเกษียณได้โดยนายจ้างต้องจ่ายเงินค่าชดเชยตามนะครับจำนวนปีที่เราทำงานอยู่นั่นเองนะครับ สูงสุดคือจะได้เงินชดเชย สี่ร้อย วัน ก็คือทำงานมาเกิน ยี่สิบ ปีขึ้นไปนั่นเองนะ เพราะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เราต้องรู้นะในฐานะเราเป็นคนที่ทำงานนะครับในภาคเอกชนนะครับ เราก็ควรจะรู้ไว้ว่าสิทธิเรามีอะไรบ้างนะ เพื่อที่จะได้ไม่ขาดตกบกพร่องไป เพราะว่านายจ้างบางคนนะครับ เขาก็อาศัยความไม่รู้เนี่ยแหละนะครับ ในการเลิกจ้างคุณนะ หรือให้ให้คุณลาออกนะครับ อย่างเลิกจ้างคุณปุ๊บให้ค่าเลิกจ้างแค่ สองสาม เดือนอย่างเงี้ยนะครับ ทั้งๆที่คุณอาจจะได้มากนะครับ กว่า สิบสอง เดือนหรือ สี่ร้อย วันนะครับ อาจจะได้มากกว่านั้นนะ ประมาณ สิบสาม เดือนน่ะนะครับ กลับกันได้แค่ สองสาม เดือนเองนะครับ แล้วก็คิดว่านั่นคือแฟร์แล้วจริงๆไม่แฟร์นะครับ เพราะนั้นเรื่องพวกนี้ต้องต้องรู้ไว้นะ ต้องรู้ไว้อ่านะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ใครนะครับ อยากแชร์ประสบการณ์นะครับ การเกษียณของแต่ละท่านก็ลองแชร์มา ว่าเกษียณแล้วได้บำนาญเท่าไหร่ เงินอะไรบ้าง แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ ลองแชร์กันมาหน่อย เพื่อที่จะได้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ รายละเอียดเป็นยังไง มี อยู่ได้ไหมนะครับสามารถใช้ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ในแต่ละเดือนนะครับและเงินบำนาญที่ได้รับเนี่ยมันพอไหมนะครับ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับหกหลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับข้อมูลนะมีทั้งหมดสามส่วนด้านบนนะครับส่วนที่หนึ่งคือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับมันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับสิทธิ โรงพยาบาลนะครับปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับสปสที่รับผิดชอบนะครับจังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหนสามสิบสามหรือสามสิบเก้านะครับหรือสี่สิบนะแล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับข้อที่ส่วน ส่วนที่สองนะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ประวัติการชำระเงินล่าสุดสิบสองรายการประวัติการทำธุรกรรมต่างๆสามารถลองไปเล่นได้นะครับคลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่สามนะครับจะเป็นเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับสถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ พี ดี พี เอ กองทุนเงินทดแทน ข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ สมมุติผมคลิกเข้าไปที่เมนูขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมปั๊บนี่มันจะพาท่านมาสู่เมนูย่อยนะครับ ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะครับคลอดบุตร สงเคราะห์บุตร ทุพพลภาพ เมื่อลองคลิกเข้าไปในเมนูย่อยอีกทีนะครับ สมมุตินะคลิกคลอดบุตรปั๊บมันจะพาคุณมาสู่เมนูย่อยของเมนูย่อยก็คือฝากครรภ์ตามเกณฑ์คุณภาพค่าคลอดบุตรนะครับ แล้วก็ถ้าคลิกเข้าไปอีกเนี่ยมันจะพาคุณไปสู่หน้าจอรายละเอียดนะครับ ด้านในอ่ะเดี๋ยวเราคลิกให้ดู เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็สามารถกรอกรายละเอียดนะครับ ค่าฝากครรภ์ตามเกณฑ์คุณภาพกรอกรายละเอียดได้เลยนะครับเนี่ยรายละเอียดตามที่เขาขึ้นให้คุณกรอกนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการแนบอัปเดตเอกสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารแนบใบเสร็จรับเงินนะครับ อัปโหลดแนบใบรับรองแพทย์หรือสำเนาสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กนะครับ ระบุวันที่ตรวจครรภ์และอายุครรภ์นะครับ อัปโหลดเอกสารแนบทะเบียนสมรส หรือสำเนาทะเบียนการหย่าพร้อมบันทึกแนบท้ายนะครับ แล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เพื่อรับเงินนะ เพราะว่าเขาจะโอนเงินมายังพร้อมเพย์นะครับ แล้วก็ติ๊กข้าพเจ้ารับรองว่าข้อความข้างต้นถูกต้องตามจริง รายละเอียดต่างๆ อ่านดูรายละเอียดนะคำเตือนในกรณีผู้ขอรับผลประโยชน์ทดแทนให้ข้อมูลเป็นเท็จอาจมีความผิดฐานฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสี่หนึ่ง นะครับ ระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับรายละเอียดก็ดูให้ดีๆนะครับ อ่านแล้วก็กดบันทึกปั๊บนะครับ สรุปข้อมูลการขอรับผลประโยชน์นะครับ เมื่อขึ้นหน้านี้ให้กดตกลงนะครับบันทึกข้อมูลเรียบร้อย เมื่อบันทึกข้อมูลเรียบร้อยกดตกลงปั๊บนะครับ ขั้นตอนจะเป็นการบันทึกสำเร็จ ก็สามารถกลับไปสู่หน้าระบบได้นะครับ เพื่อทำรายการอื่นต่อไปนะ ลองดูนะครับ ลองไปใช้กันดู